คุณผู้ชมครับวันนี้ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องของฟุตบอลเรื่องของลูกหนังนะครับมาพูดกันถึงประเด็นนอกสนามครับซึ่งมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมากมายครับหลายคนน่าจะพอทราบกันดีก็คือเหตุการณ์ก่อการร้ายยูโร สองพันยี่สิบสี่ เกมระหว่างเบลเยียมกับสวีเดนต้องยุติกลางคันในช่วงพักครึ่งเลยนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ได้ฟังพร้อมกันนั้นครับเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันได้เสียภรรยาไปตั้งแต่วันที่ หก ตุลาคมวันนี้มีภาพออกมาแล้วนะครับก็คือเคที่เสียชีวิตในวัย แปดสิบสี่ ปีนะครับวันนี้เดวิดเบคแคมแกรี่เนวิลนิกกี้บัตแล้วก็อีกหลายๆคนไปร่วมงานศพด้วยนะครับเคที่ที่เป็นเพื่อนคู่คิดมิตรคู่ใจเซอร์อเล็กซ์เลยนะครับแม้ว่าเธอจะไม่ได้สนใจวงการฟุตบอลแต่ support สามีมาโดยตลอดทำงานให้ ทำงานหลังบ้านทั้งหมดดูแลลูกดูแลบ้านดูแลโรงเรียนทุกอย่างจนมีครั้งหนึ่งครับ สองพันสิบสอง สองพันสิบสาม ประมาณธันวาคมยังเป็นกลางซีซั่นอยู่คั่วแชมป์กับแมนซิตี้อยู่เลยเอฟล่าเล่าให้ฟังว่าเซอร์อเล็กซ์มาประกาศวางมือ ไม่คุมทีมแล้ววันนั้นเนี่ยนักข่าวมาเต็มคาร์ริงตันเลยทางฝั่งเอฟล่าบอกอ้าวเว้ยแมนยูต้องเซ็นนักเตะคนสำคัญแน่ๆที่ไหนได้เฟอร์กี้ประกาศ retire นะครับเซอร์อเล็กบอกว่าเคที่ภรรยาของเขาเสียน้องสาวแท้ๆไปน่าจะเป็นมะเร็งแล้วทำให้เมียเขาเนี่ยเป็นโรคซึมเศร้าก็ต้องอยู่คนเดียวเฟอร์กี้คิดได้ครับวันนั้นฉันต้องยอมทุกอย่างแล้วเพราะว่าเมียฉันเสียสละมา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วก็ยอมเลิกคุมทีมที่รักอย่างแมนยูไนเต็ดนะครับทั้งที่เคยประกาศมารอบนึงแล้วแล้วก็ยังกลับมาคุมทีมตอนประมาณปี สองพัน สองพันสาม สองพันสี่ นะครับคราวนั้นเขาก็เลิกจริงๆแต่วันนี้ก็ได้เสียภรรยาไปแล้วนะครับไปตั้งศพอยู่ที่สกอตแลนด์นะครับโบสถ์เซนต์แอนดรูนะครับนอกเหนือจากบรรดาพวกนักเตะเก่าของแมนยูก็มีแบรนดัน โรเจอร์ส สตีฟ บรูซนะครับแล้วก็มีภาพแอนดรูโรเบอร์สันด้วยนะครับแต่ไม่แน่ใจมาที่งานศพหรือเปล่าพอดีแกเห็นแกใส่รองเท้าแตะนะครับเออไม่น่าเชื่ออย่างหนึ่งไม่มีไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็คือเซอร์อเล็กซ์กับภรรยาเจอกันในโรงงานพิมพ์ดีดฮะทำงานด้วยกันแล้วก็พบรักกันที่นั่นแล้วก็แต่งงานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก หนึ่งเก้าหกหก คือปีที่อังกฤษได้แชมป์โลกครั้งแรกและครั้งเดียวจนถึงปัจจุบันและก็มีลูกมีลูกด้วยกันสามคนนะครับก็คือเอ่อคนแรก คนแรกนี่เป็นลูกโทนก่อนแล้วก็มาเป็นลูกแฝดอีกสองคนก็คือดาเรนกับทางฝั่งของเจสันซึ่งดาเรนเฟอร์กูสันเคยเล่นให้แมนยูด้วยนะครับแต่ว่าก็แจ้งเกิดไม่ได้เฟอร์กี้ก็ไม่เข้าข้างก็ให้ไปอยู่ทีมอื่นนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับกับป๋าเฟอร์กี้นะครับก็ยังแข็งแรงอยู่นะอ่ะทีนี้ไปกันที่เหตุการณ์วันนี้ที่หลายคนค่อนข้างตกใจครับก็คือเรื่องของเรื่องมันมีเหตุคนร้ายไปยิงคนเสียชีวิตสองคนในเมืองบรัสเซลส์ประเทศเบลเยียมนะครับและสองคนที่เสียชีวิตเนี่ยประเด็นคือไปใส่เสื้อฟุตบอลอย่างสวีเดนตอนแรกก็คนก็มองว่าอาจจะเป็นการตีกันของแฟนบอลหรือเปล่าเพราะเบลเยียมเจอสวีเดนใช่ไหมครับสุดท้ายแล้วมันไม่ใช่ครับเขาพูดภาษาอาหรับิกนะครับแล้วปรากฏว่าจากการสืบสวนน่าจะเป็นประกาศตัวเป็น ไอ เอส ไอซิส นะครับที่เป็นพวกก่อการร้ายระดับโลกนะครับทีนี้เขาก็ต้องยกระดับเลยครับเอ่อนักบอลทราบก่อนลงสนามสิบนาทีตอนแรกว่าให้เล่นได้แล้วเสมอ หนึ่งหนึ่ง นะครับลูกากูรู้สึกยิงประตูได้ด้วยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยในห้องแต่งตัวครับมันข่าวมันเริ่มไม่ค่อยดีนะครับวิกตอร์ลินเดเลิฟนักเตะของแมนยูนะครับเป็นหนึ่งใน หัวหน้าทีมของสวีเดนแล้วบอกว่าเราไม่น่าจะเล่นต่อได้นะครับก็ให้ไปแจ้งทางฝั่งของผู้จัดสุดท้ายก็ให้ยกเลิกเกมการแข่งขันครับแต่ประเด็นคือแฟนบอล ไม่ยอมตำรวจไม่ยอมให้แฟนบอลออกจากสนามนะครับเพราะว่าเหตุการณ์ที่คนร้ายยิงผู้เสียชีวิตเนี่ยมันห่างจากสนามแค่สามไมล์ครับก็ประมาณห้าโลเศษๆมันอันตรายเกินไปแฟนบอลทุกคน ห้าหมื่น คนต้องรออยู่ในสนามตั้งแต่ สามสี่ ทุ่มยันออกมาได้ทีคือตีสี่เลยนะครับแบบให้ชัวร์แล้วก็ออกมาบางสื่อรายงานว่า เจ็ดโมงเช้าเลยนะครับนั่งร้องไห้กันอยู่ในสนามนะครับจริงผมเคยเกือบเจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับในวันที่ฝรั่งเศสเล่นในสตาร์ดเดอฟองแล้วโดนกราดยิงกับทีมชาติเยอรมันวันนั้นเนี่ยผมกำลังจะมีโอกาสได้ไปเจอมิเชลพลาตินีแต่ติดปัญหาซะก่อนก็เลย พี พี ที วี ซื้อแมตช์เบคแคมนี่แหละผมเลยต้องอยู่ทำงานไม่นั้นผมไปเจอเหตุการณ์นั้นพี่ผมที่เอ่อทำงานกับยูฟ่าต้องไปหลบในห้องหลบภัยอ่ะโคตรน่ากลัวเลยนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นก็หวังว่าเหตุการณ์นี้จะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับมันมีภาพรถตู้เป็นลูกกระสุนเลยนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่เกี่ยววงการฟุตบอลนะครับมันเป็นแบบคนที่แบบมาทำทำร้ายคนชั่วคนชั่วครับแต่ว่าคนที่เสียชีวิตดันไปใส่เสื้อของทีมชาติสวีเดนไงก็คงเป็นแฟนบอลนี่แหละอ่ะนี่คือสองประเด็นใหญ่ในวงการฟุตบอลนะครับเรามาปิดท้ายกันด้วยข่าวเบาๆกันบ้างครับก็คือเวทางฝั่งของรอยคีนครับประกาศสิบเอ็ดนักเตะที่อยู่ในดวงใจของเขานะครับไม่มีแลนกิกส์ไม่มีแกรี่เนวิลไม่มีเวนรูนี่นะครับคีนเลือกปีเตอร์ชไมเคิลเป็นโกนี่ไม่แปลกใจเลยครับส่วนกองหลังสี่คนเนี่ยแบ็คขวาไม่เลือกแกรี่เนวิลนะครับเขาเลือกพอลพาร์เกอร์นะครับเซนเตอร์ไม่แปลกใจครับเลือกยาบซัมแล้วก็แกรี่พาลิสเตอร์คีโน่บอกว่าพาลิสเตอร์เขาเลือกเพราะความใหญ่ของพาลี่ครับแม้ว่า เออพาลี่มันเล่นไปสองนาทีมันดูเหมือนคนเหนื่อยหนึ่งชั่วโมงก็ตามทีนะครับแบ็กซ้ายใช้เดนิสเซอร์วินนะครับกองกลางสี่คนเลือกตัวเองคู่กับพออินส์ไม่เลือกพอสคูนะแกบอกว่าคนลืมแล้วว่าอินส์เก่งไงนะครับแต่คนคนนี้เก่งมากเหมาะสมคู่กับผมนะครับขวาเป็นเบคแคมเขาชอบเบคแคมมากส่วนซ้ายครับ Harsh ภาษาอังกฤษ Harsh H A R S H คือ มันต้องโหดร้ายมากๆที่ต้องตัดไลกิกส์ออกแต่เขาเลือกโรนัลโดนะครับเขาบอกโรนัลโดมาตอนที่เป็นเด็กแต่ attitude นี่มันสุดยอดมากแล้วบัลลงดอร์การันตีว่าต้องมีในทีมเขานะครับส่วนหน้าคู่ฟานนิสรอยกับเอริกคันโตนานั่นเองนะครับนี่คือสิบเอ็ดนักเตะที่ที่สุดของรอยคีนตั้งแต่เขาเล่นให้กับแมนยูมานะครับอ่ะนี่คือ Big News ในค่ำคืนนี้นะครับช่วงหน้าครับสิ่งที่ผมจะชวนคุณผู้ชมคุยก็คือหลังจากที่เซอร์จิมแรดคลิฟก้าวขามาหนึ่งข้างนะฮะและย้ำว่ายังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องโหวตในวันพฤหัสบดีนี้ก่อนนะครับเขาจะยังคงใช้เทนฮากหรือเปล่าแม้ว่าเมื่อวานนี้ดูเหมือนปลอดภัยนะครับเขาจะไปดึงพอลมิเชลมาคนคนนี้เป็นคนที่จะมาดูแลเรื่องการซื้อขายนักฟุตบอลต่อไปนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและมีนักเตะคนหนึ่งในมกราคมครับพูดเลยก็คืออองโตนี่มาซิยาลมีโอกาสโดนขายในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้เลยเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในคลิปค่ำคืนนี้ครับ ในช่วงของสะสมวันนี้ครับตลอดหนึ่งปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับผมเอาเสื้อฟุตบอลเสื้อทีเชิ้ตคอลเลกชันใหม่ๆมาให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของนะครับแม้กระทั่งผ้าพันคอลูกบอลกระบอกน้ำปีศาจแดงนะครับแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งครับที่ผมไม่เคยนำเข้ามาสู่ประเทศไทยจากอังกฤษเลยก็คือกางเกงขาสั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมีทุกคนถามว่าทำไมไม่เคยเอากางเกงบอลที่เรียกว่า shorts หรือว่ากางเกงใส่เที่ยวมาให้เราได้เป็นเจ้าของบ้านนะครับคำตอบง่ายๆเลยคือราคามันค่อนข้างสูงครับกางเกงใส่เที่ยวของ Adidas Man U เนี่ยนะครับทุกคนครับราคาเนี่ยเกิน สองพัน สองพันสองร้อย สองพันห้าร้อย ทั้งนั้นเลยนะครับผมเลย ชั่งใจแล้วมันค่อนข้างสูงแต่ว่าพอมีคนถามเข้ามาเยอะๆครับผมก็เลยนำตัวนี้เข้ามาให้ทุกคนได้ทดลองนะครับเป็นครั้งแรกเลยครับกางเกงใส่เที่ยวของ Manchester United ผลิตโดย Adidas ครับเป็นตัว original ครับเอาจริงๆถามว่าผมใส่กางเกงขาสั้นบ่อยไหมไม่ค่อยบ่อยนะครับปกติเนี่ยผมแต่งตัวค่อนข้างเป็นทางการยกเว้นเวลาผมพาลูกไปสวนสนุกอ่ะเช่นพวก Dream World พวกไปล่องไปเล่นสไลเดอร์ไป Harbour Land ไปอะไรแบบนี้อ่ะอันเนี้ยนานๆทีผมจะใส่กางเกงขาสั้นซึ่งเป็นเหมือนกันไหมครับบางคนถ้าสมมติเป็นพนักงานออฟฟิศอะใส่กางเกงขาสั้นแล้วมันจะดูกระโหลงโปงผมก็ต้องไปหากางเกงยี่ห้อแพงๆนะครับที่แบบใส่แล้วเออให้มันดูภูมิฐานเหมาะกับเป็นพ่อคนหน่อยนะครับซึ่งมันก็ราคาค่อนข้างสูงครับตัวนี้ผมเลือกด้วยตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้ชมเอาไปรับรองว่าใส่แล้วภูมิฐานครับสามารถไปใช้ชีวิตในวันเสาร์อาทิตย์ได้เลยนะครับจะไปห้างก็ไม่เคอะเขินนะครับแต่ราคาลดลงมาได้นิดเดียวเท่านั้นครับผมกดตอนที่กดเนี่ย สองพันสองร้อย นะครับทีนี้พอมันกดกดกดใช้โค้ดลดราคาใช้ความเป็น Membership ครับผมได้ปล่อยได้ในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนี่คือกางเกงที่เป็นกางเกงใส่ไปข้างนอกได้ของ แมนเต็ดและ Adidas นะครับแล้วเป็นโลโก้ original ทั้งคู่นะครับก็ใส่เสื้อกับ original ที่คุณซื้อของผมไปเนี่ยคืออันนี้เข้าชุดเลยนะครับทีนี้ผมได้มาทั้งหมดสี่ไซส์ไซส์ M L เอ็กซ์ แอล และ สอง เอ็กซ์ แอล ลองฟัง เอว ดีๆนะครับทุกคนน่าจะรู้เอวตัวเองใช่ไหมว่าตัวเองใส่กางเกงนิ้วกี่นิ้วใช่ไหม M ไซส์ M นะครับ สามสิบสองถึงสามสิบห้า นะครับไซส์ L สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า เอ็กซ์ แอล สามสิบเก้าถึงสี่สิบสาม และไซส์ใหญ่สุดที่ผมมี สอง เอ็กซ์ แอล ฮะได้ สี่สิบสามถึงสี่สิบเจ็ด นิ้วเพราะฉะนั้นใครใส่กางเกงไซส์ไหนถามทีมงานของเราได้เลยนะครับ M L เอ็กซ์ แอล และ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาทผมเอามาเข้ามาไม่เยอะนะครับเพราะว่ามาทดลองตลาดก่อนเพราะเชื่อว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่รับรองผมเลือกกับตาตัวเองฮะรับรองว่าใส่แล้วไม่ดูกะโหลกกะลาแน่นอนเป็นกางเกงขาสั้นที่ใส่ไปทำธุระข้างนอกได้ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาท Adidas X Manchester United ตัว Original ครับ เรื่องราวของค่ำคืนนี้นะครับเป็นความต่อเนื่องหลังจากที่เรากำลังจะได้หุ้นส่วนคนใหม่ก็คือเซอร์จิมแรดคลิฟนั่นเองนะครับแม้ว่าผมยังคงยืนยันว่ามันยังไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับใครที่ยังไม่ดูคลิปที่แล้วนะครับผมเปิดเผยทั้งหมดว่าในวันพฤหัสบดีนี้ต่างหากที่ปีศาจแดงจะต้องให้บอร์ดบริหารยกมือเพื่อ รับข้อเสนอ bid ครั้งนี้นะครับก็คือตระกูลเกลเซอร์มีทั้งหมด หก คน พร้อมกับอีก หก คนที่เป็นบอร์ดบริหารทั้งหมด สิบสอง คนนะครับผมพูดสั้นๆนะครับเพื่อที่จะอ่ะโอเคมี bid รายใหม่เข้ามานะคือบริษัท Ineos เซอร์จิมแรดคลิฟจะขอซื้อหุ้นเรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเอ่อ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านเหรียญสหรัฐทั้ง สิบสอง คนเห็นด้วยหรือเปล่าอ่านับจำนวนนะครับถ้าเกิดโทษทีนะแม่งหก หกขึ้นมานี่ชิบหายเหมือนกันนะครับคือสมมติว่าหกยกหกอีกฝั่งหนึ่งไม่เอายกหกเนี่ยคือเท่ากันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมานั่งลุ้นกันพฤหัสบดีนี้ว่าต้องมีอย่างน้อยเจ็ดเสียงเห็นด้วยในการที่เอาเซอร์จิมเข้ามาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอ่ะทีนี้วงใน แม้มันจะไม่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่วงในค่อนข้างมั่นใจมากว่ารอบนี้ยังไงเขาโอเคเหตุผลเพราะว่าทางฝั่งของเกลเซอร์เองก็มองแล้วถ้าหากเขายังคงถือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เนี่ยไม่เป็นผลดีแน่ๆมันธุรกิจขึ้นขึ้นลงลงครับเดี๋ยวหุ้นตกอ่ะโอเคแม้ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้หุ้นจะตกไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับกับข่าวที่ไม่ไม่ได้ปล่อยแบบ ไม่ได้ปล่อยเปลี่ยนเจ้าของนะครับแต่ไม่เป็นไรหรอกฮะพวกนี้หุ้นข้างในมันจัดการได้หมดนะครับทีเนี้ยเอ่อทางฝั่งของเกลเซอร์เห็นด้วยฮะและดูยินดีดู happy แล้วกับการที่คุณเข้ามาเป็นหน้าเป็นตาให้หน่อยเหมือนกับเป็นรัฐบาลนอมินีอ่ะโอเคฉันอยู่ข้างหลังนะภาพลักษณ์ฉันดูไม่ดีแล้วฉันเป็นดูเป็นผู้ร้ายในสายตาของแฟนฟุตบอลอ่ะต่อไปนี้ที่จะทำอะไรก็ตามเซอร์จิมเรือลำเดียวแล้ว we are on the same boat ไปจัดการจะได้ไม่ต้องมีการประท้วงเกิดขึ้นวุ่นวายนะครับก็จะได้ทำธุรกิจกันต่อนะฮะทีนี้โอเคแม้ว่ายังถือหุ้นกระจุกกระจิกหนึ่งในสี่แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีใช่ใช่หรือไม่ถ้าเราเอาจริงๆย้อนกลับไป สิบเจ็ด ปีที่เกเซอร์มันมาอยู่กับเราเนี่ย ถามว่ามีข้อดีไหมเอาจริงๆมันก็ยังมีข้อดีนะครับอย่างน้อยๆเขาก็ยังให้เงินในการลงทุนซื้อตัวนักฟุตบอลอยู่โอเคแม้ว่ามันจะดูเป็นคำพูดที่แบบเอาก็มึงอยู่ในทีมฟุตบอลก็ต้องให้ปีละ สองถึงสามร้อย ล้านอ่ะอย่างน้อยมันก็ให้โอเคมีปัญหากับไอ เอ็ดวูดเวิร์ดก็เปลี่ยนบอร์ดบริหารริชาร์ดอาร์โนกับจอห์นเมอร์เทอร์ก็ดูเบาลงถูกไหมฮะไม่ได้ดูแข็งเหมือนเอ็ดวูดเวิร์ดแต่ทีนี้ครับเซอร์จิมก็มีคนของเขาเช่นเดียวกันนะครับระดับนี้ก็ต้องมีคนที่ไว้ใจซึ่งคนที่ไว้ใจคือพอลมิเชล นะครับพอลมิเชลคนนี้ชื่อคุณไหมฮะเขาคือบอร์ดบริหารของ แอร์เบไลป์ซิกครับเขาคือบอร์ดบริหารของโมนาโกเคย ช่วยเซาท์แฮมป์ตันคุม สเกลแล้วก็เอาซาดิโอมาเน่เนี่ยไปอยู่เซาท์แฮมป์ตันเคยแนะนำซนฮึงมินโทบี้อเดลเดลให้สเปอร์เพราะฉะนั้นเขามีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะแล้วมีช่วงหนึ่งตอนที่แมนยูกำลังหากุนซือใหม่มีสองคนก็คือเทนฮากกับโปเชติโนโปเชติโนเป็นหนึ่งในคนที่จะเอาพอลมิเชลเนี่ยมาอยู่ที่แมนยูไนเต็ดเช่นเดียวกับราฟลังนิกจำได้ไหมฮะช่วงนั้นไลป์ซิกด้วยกันนะครับพอลมิเชลคนชอบเยอะมากนะครับถ้าหาก จิมแรดคลิฟให้มาเป็น sport director แทนเมอร์เทอร์หรือแม้กระทั่งทำงานร่วมกันอย่างน้อยๆมันก็ดีนะครับพอมิเชลจะเข้ามามีบทบาทในอนาคตข้างหน้านี้ถ้าหากวันพฤหัสบดีนี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรพลิกล็อกนะครับทีเนี้ยสื่อมวลชนก็มองว่าแล้วอนาคตของเอริกเทนฮากจะเป็นอย่างไร นะครับเพราะว่าตัวของกุนซือเองเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าหากมีเจ้าของใหม่เนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือโดนไล่ออกด้วยกันทั้งสิ้นนะครับก็มีชื่ออย่าง นิวคาสเซิลยูไนเต็ดให้สตีฟ บรูซคุมอีกแป๊บเดียวก็ไล่ออกไปเอาเป็นเอ็ดดี้ฮาวนะครับโทมัสทูเคิลอยู่กับท็อดด์โบลี่กับแป๊บเดียวก็ไล่ออกไปย้อนกลับไปก่อนหน้านี้คาร์ดิโอลานิเอลี่อยู่แป๊บเดียวทางฝั่งโรมันอาบราโมวิชเข้ามาก็ไปถึงโชเซ่มูรินโญ่นะครับแต่จากข่าววงในทางฝั่งของจิมแรดคลิฟที่จะมาดูแลด้านฟุตบอลนะครับไอ้เรื่องอื่นให้เกเซอร์ ดูแลเรื่องการเงินไปค่อนข้างชอบเอริกเทนฮากเพราะฉะนั้น อี ที เอช Boss ของเราอาจจะยังรอดตัวอยู่นะครับแล้วก็วางแผนระยะยาวเช่นเดียวกับพอลมิเชลที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ไปว่าแมนยูไนเต็ดต้องกำหนดทิศทางสโมสรเลยว่าต่อจากนี้อีกห้าปีข้างหน้าคุณจะเอายังไงคุณจะบิวทีมด้วยดาวรุ่งหรือว่าคุณจะเอาซูเปอร์สตาร์เข้ามาคุณต้องวางรากฐานให้ชัดเจนนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องแก้ต่อจากนี้ฮะที่จะต้องสองคนนี้จะต้องเข้ามาช่วยกันทำก็คือหยุดการซื้อตัวนาทีสุดท้าย panic buy ต้องไม่มีและการ overpay overpay คือการแบบโอ้โหใช้เงิน จ่ายเพิ่มในสิ่งที่ถ้าเป็นทีมอื่นซื้อมันจะราคานี้แต่ถ้าหากยูไนเต็ดซื้อจะราคานี้ต้องแก้ให้หายนะครับเพราะว่ามันมีข้อมูลออกมาว่าอย่างกรณีของลาสฮอยลุนที่แมนยูซื้อนาทีสุดท้ายนั่นน่ะ หนึ่งวันก่อนแมนยูไนเต็ดได้ลายเซ็นของฮอยลุน ราคาค่าตัวของลาสขึ้นมายี่สิบเจ็ดล้านปอนด์ใน one day นะฮะคือมันก็เยอะมากเช่นเดียวกับอันโทนี่ที่จ่าย over จากสี่สิบล้านปอนด์ไปหกสิบไปแปดสิบและจบที่แปดสิบหกหรือว่าร้อยล้านยูโรสิ่งแบบนี้ต้องไม่เกิดขึ้นอีกนะครับไม่เพียงเท่านั้นครับทางฝั่งของมิเชลแล้วก็จิมแรดคลิฟก็วางไว้ว่าถ้าคนไหนที่เป็น target list ของเทนฮากจริงๆเขาจะพยายามไปเอามาให้ได้นะครับเพราะเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า แม้เทนฮากจะไปซื้อนักเตะจากอายักซ์มามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นคนในฮอลแลนด์ไทเรลมาราเซียลิซานโดมาร์ติเนสอันโทนี่นะครับแม้กระทั่ง เอ่ออีกมากมายเนี่ยอัมราบัตที่เคยทำงานร่วมมาเนี่ยไมซันเมาส์เนี่ยแต่ top list จริงๆของเขาก็คือเฟรงกี้เดยองกับแฮร์รี่เคนนะครับพอมิเชลกับเซอร์จิมแรดคลิฟรับปากเลยครับว่าต่อจากนี้ครับจะดูแล top list ของเทนฮากให้ดีอยากได้ใครบอกมาเดี๋ยวจัดหาให้นะครับอย่างน้อยๆเขาก็คือมีสิทธิ์มีเสียงในห้องประชุมนะครับแล้วก็ปาทริกเวียร่าครับก็ออกมายืนยันนะครับเวียร่า เคยเป็นกุนซือนีสซึ่งนีสเจ้าของทีมก็คือจิมแรดคลิฟเวียร่าพูดดีครับเขาบอกว่า เจ้าของทีมคนนี้ he never interfere ไม่เคย interfere คือแบบรบกวน แทรกแซงยุ่งกับเขาไม่เคยเลยถ้าเราเจอกันทุกครั้งคือเราคุยเรื่องของฟุตบอลนะครับเขาตั้งความหวังไว้สูงแต่ว่าไม่ปล่อยให้เราทำงานอิสระนั่นคือสิ่งที่ดีมากนะครับวงการฟุตบอลไทยควรจะมีนะแนะนำตรงนี้เลยนะครับอ่ะนั่นคือความต่อเนื่องหลังจากที่เรากำลังจะได้หุ้นส่วนใหม่นะครับแต่ย้ำว่าต้องจบพฤหัสบดีก่อนนะครับทีนี้มาที่การซื้อขายผู้เล่นกันบ้างครับอองโตนี่มาซิยาลครับอาจจะ ออกจากยูไนเต็ดในช่วงมกราคมนี้เลยนะครับว่ากันว่าณตอนนี้เนี่ย แมนยูก็พยายามหาทีมใหม่ให้มาซิยาลนะครับเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ย ฟิตแล้วฤดูกาลนี้ยังไม่ค่อยมีอาการบาดเจ็บแต่ว่าการมาของลาสมุสฮอยลุนทำให้เขาหลุดเป็นตัวสำรองแบบแทบจะถาวรแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ คือก่อนหน้าเบอร์เก้าที่ดีที่สุดของยูไนเต็ดมันไม่ใช่แรชฟอร์ดไงมันคืออองโตนี่มาซิยาลแต่ตอนนี้เรามีลาสมุสฮอยลุนแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขายิงไปแค่ลูกเดียวในเกมกับคาราบาวนะครับก็เลยอยากที่จะให้แมนยูปล่อยตัวยืมตัวไปก่อนหรือแม้กระทั่งขายขาดนะครับแต่ว่าขายขาดในมกราคมถ้าเราคุยกันจริงๆยากครับเพราะเขาจะหมดสัญญาในช่วงมิถุนายนนะครับเพราะฉะนั้นยูไนเต็ดถ้าหากปล่อยมาซิยาลออกไปเพื่อลดเพดานค่าเหนื่อยนะครับมันมีชื่อออกมาว่าอาจจะต้องไปเอากองหน้าแบบเบอร์สำรองที่คล้ายๆกับไปดึงวาวเวคฮอนมาตอนนั้นตอนนี้มีสองชื่อก็คือคนที่หนึ่ง ไอแวนโทนี่ครับที่โดนแบนเรื่องพนันเรื่องอะไรที่ อ่ะโอเคตอนที่อยู่กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับแปดเดือนนะครับไอแวนโทนี่เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเป็นนักเตะอังกฤษกับคนที่สองก็คือโจนาธานเดวิดครับเป็นนักเตะยี่สิบสามปีจากลิวนะครับเป็นสองรายชื่อที่ถ้ามาซิยาลไปแมนยูจะไปดึงเข้ามานะครับล่าสุดตรงนี้นะครับในขณะที่อัปเดตสั้นๆของคาเซเมโร่ครับคาเซเมโร่จะหายไป จากทีมสองเกมเป็นอย่างน้อยนะครับก็คือบาดเจ็บที่ข้อเท้าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไม่ได้ลงส่วนนัดเจอโคเปนเฮเกนในแชมเปี้ยนส์ลีกหากว่าจะกลับมาได้จากอาการบาดเจ็บที่หายแล้วแต่ก็ไม่ได้ลงอยู่ดีครับเพราะว่าสะสมใบเหลืองครบนะครับปิดท้ายกันด้วยทางฝั่งของจารอนซานโชก่อนหน้านี้มีข่าวว่าซานโชกับยูเวนตุสมีข่าวกันใช่ไหมครับแต่ก็สยบข่าวไปว่ายูเว่โรมาโน่บอกต้องการ เออไม่ได้ต้องการเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าล่าสุดนะครับเมื่อยูเว่ ประหยัดเงินได้จากป๊อกบาร์ไม่ต้องไปจ่ายตังค่าเหนื่อยมาแล้วตอนนี้คือจ่ายแบบค่าแรงขั้นต่ำเลยนะครับเพราะว่าตรวจโต๊ะไปผ่านสองรอบนะครับยูเว่ก็เลยมีเงินก้อนนี้ฮะในการที่อาจจะไปดึงซานโชเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นทีมที่จะเอาซานโชในมกราคมนี้เลยนะครับ ไม่ใช่กระดอร์ทมุนด์ทีมเดียวแล้วแต่จะเป็นยูเวนตุสเข้ามาด้วยเพราะว่าเริ่มมีเงินแล้วนะครับผมฟันธงได้เลยว่ามาซิยาวมกราเนี่ยไปยากถ้าแบบไม่มีใครสนใจแบบเซบีย่าจริงๆแต่ว่าซานโชเนี่ยผมมั่นใจว่าไปแน่นะครับอ่ะประมาณนี้ครับช่วงสุดท้ายครับทุกคนครับวันนี้เราปล่อยกางเกงขาสั้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเป็นครั้งแรกเลยครับที่เราปล่อยสินค้าชิ้นนี้นะครับปีกว่าที่ผ่านมาผมปล่อยเสื้อบอลเสื้อแฟชั่นนะครับเสื้อเชิ้ตแม้กระทั่งผ้าพันคอรองเท้านะครับแต่ไม่เคยปล่อยกางเกงขาสั้นเลยเหตุผลเพราะว่าราคามันค่อนข้างสูงครับแต่ว่ารอบนี้นะครับคน request เยอะมากๆและตัวของผมเองเนี่ยเวลานอกนอกจากผมจะแต่งตัวเป็นทางการแล้วเนี่ยถ้าหากผมไม่ไป zoo ไปสวนสัตว์หรือว่าจะไปแบบพวก Dream World ที่ต้องเล่น Harborland ผมจะไม่ค่อยใส่กางเกงขาสั้นเพราะว่ามันจะดูไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นกางเกงที่ผมไปเลือกเองเลยนะครับทุกคนครับรับรองว่าใส่แล้วภูมิฐานดูสง่าแน่นอนคุณสามารถที่จะใส่ไปใช้ชีวิตได้ในวันเสาร์อาทิตย์ได้อย่างแน่นอนนะครับ Adidas X Manchester United ทำกางเกงขาสั้นที่ใส่แล้วดูดีให้กับคุณผู้ชมได้นะครับและตาโลโก้สโมสรเป็นโลโก้แบบ original ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เคยซื้อเสื้อ original ไปแล้วใส่คู่กางเกงนี้เนียบเลยนะครับแต่อย่างที่ผมบอกตั้งแต่แรกครับว่ากางเกง ที่ของดูดีๆครับราคามันค่อนข้างสูงครับตัวหนึ่ง สองพัน กว่าบาทเลยนะครับอันนี้ผมกดลดโค้ดลดราคามาได้นะครับจาก สองพันสองร้อย ครับเราปล่อยที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ บาทนะครับมีไซส์ M ไซส์ L เอ็กซ์ แอล และ สอง เอ็กซ์ แอล นะครับสตาร์ทตั้งแต่ L มา สามสิบสอง จนถึง สี่สิบสาม กว่าๆเลยนะลองดูไซส์จากข้อความที่ขึ้นมาก็ได้นะฮะอ่ะ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ใครอยากได้นะครับมีไม่กี่ตัวเท่านั้นเองนะฮะเอามาลองให้กับคุณผู้ชมก่อนนะครับอ่ะประมาณนี้นะฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันอีกทีครับบ๊ายบาย